สวัสดีครับวันนี้ Art and Culture Channel จะมานำเสนอเรื่องกลอง กลองเป็นอุปกรณ์สร้างเสียงอย่างหนึ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น สำหรับภาคพื้นเอเชียอาคเนย์ของเราแล้วก็มีกลองใช้มานับแต่โบราณกาล นับเป็นพันๆปีมาแล้วนะครับ จากหลักฐานจะเห็นว่ากลองนี้ทำมาจากวัสดุที่เป็นโลหะบ้าง เช่นกลองมโหระทึก ทำจากไม้ที่เจาะให้เป็นโพรงทะลุหากันบ้าง แล้วก็ใช้หนังสัตว์ขึงไว้ด้านใดด้านหนึ่ง หรือขึงไว้ทั้งสองด้าน แล้วก็เจาะรูหรือภาษาลาวเรียกว่าแปว เพื่อที่จะระบายความดันอากาศที่เกิดจากการตี และในปัจจุบันก็มีการใช้วัสดุสังเคราะห์มาทำเป็นหน้ากลองด้วย กลองมีชื่อเรียกต่างกันนะครับ โดยกำหนดจาก หนึ่ง ลักษณะรูปร่าง เช่น กลองยาว กลองหาง เป็นต้น กำหนดจากเสียง เช่น กลองตุ้ม หรือกลองทุ้ม เพราะตีเมื่อไหร่แล้วก็จะมีเสียงดังตุ้ม ตุ้ม ตุ้ม หรือทุ้ม ทุ้ม ทุ้ม กำหนดจากการบอกเวลาหรือสัญญาณต่างๆ เช่น กลองดึก กลองแลง กลองเพล เป็นต้น จากหลักฐานกลองถูกสร้างขึ้นเพื่อหนึ่งก็เพื่อประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อ เช่นการนำกลองมโหระทึกไปใช้ในพิธีกรรมขอฝนเป็นต้น สอง ใช้ประกอบดนตรี สาม ใช้ตีเพื่อบอกสัญญาณต่างๆ เช่น เรียกประชุม ให้สัญญาณศึกสงคราม สัญญาณบอกเหตุอื่นๆ เป็นต้น สี่ ใช้ตีบอกวันเวลา และก็ห้าใช้เพื่อตีแข่งขันเป็นต้นนะครับ กลองเพลที่หลายท่านอาจเข้าใจว่า คือกลองที่ตีเฉพาะเวลาที่พระสงฆ์ท่านฉันภัตตาหารเพลหรือฉันภัตตาหารก่อนเที่ยงวันอย่างเดียวเท่านั้น แต่จริงๆแล้วแอดมินเข้าใจว่าคำว่าเพลในที่นี้น่าจะหมายถึงเพลาหรือเวลา เพราะการตีกลองชนิดนี้จะตีให้สัญญาณถึงหลายๆเวลา เช่น ตีตอนดึกๆที่เราเรียกว่ากลองดึก แล้วก็ตีตอนช่วงเย็นของวัน เราที่เราเรียกว่ากลองแลง และตีเพื่อบอกวันพระวันศีลเป็นต้น และกลองเพลนี้ก็ยังใช้ตีบอกสัญญาณอื่นๆ เช่นเรียกประชุมแจ้งเหตุร้ายเหตุด่วนอื่นๆ เป็นต้นอีกด้วย โดยจะตีเป็นจังหวะสัญญาณเพื่อสื่อให้คนในชุมชนได้รับรู้ว่าจังหวะแบบไหนบอกหรือสื่อถึงสัญญาอะไรนะ ในคลิปนี้คือการตีกลองแลงเพื่อบอกถึงวันพระหรือวันศีล ซึ่งก็คือ เจ็ด แปด สิบสี่ และ สิบห้า ค่ำของทุกเดือนของพระวัด สมสะอาดบ้านทรายมูล ตำบลน้ำก่ำ อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ซึ่งกลองแลงจะตีส่งสัญญาณในเวลาประมาณบ่ายสามโมงเป็นส่วนใหญ่ ในสมัยโบราณที่ยังไม่มีสื่ออุปกรณ์หรือเครื่องมือบอกเวลาและเทคโนโลยีการสื่อสารที่ทันสมัย กลอง คือเครื่องมือสำคัญอย่างหนึ่งในการตีออกเสียง เพื่อสื่อสัญญาบอกอนัตสัญญาณต่างๆให้คนในชุมชน หรือในกลุ่มก้อนได้รับรู้ และเข้าใจตรงกันนะครับสำหรับคลิปนี้ Art and Culture Channel ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ